สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มีแอปที่จะมารีวิวอีกแล้วนะคะ แอปนี้จะไว้ใช้ คล้ายๆกับ Google Assistant คล้ายๆกับ Siri ใน iPhone นะคะ คล้ายๆกับฟ้าใสก็คือสามารถคุยกับเขาได้ แล้วก็สามารถให้เขาเขียนเรื่องเล่าเขียนนิยายหรือว่าให้เขาช่วยหาอะไรต่างๆได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับแอปพลิเคชันนี้กันดูนะคะว่าเขาเล่นยังไงนะคะ อันนี้ก็เพิ่งได้มานะคะ ก็จะมาลองเล่นกันค่ะ
การติดตั้ง
กดเปิดเลยค่ะ
CC. Google Play Store.
เราก็จะ แล้วก็
Google Play.
อีกลองโต้ต่อการอัปเดต มีเวอร์ชันอัปเดต ดาวน์โหลดแอปเพื่อนที่มีอะไรใหม่
CC.
อัปเดตล่าขยายปุ่ม ดูข้อแอปมีเวอร์ชันอีกลองโต้
Google Play.
อัปเดตปุ่ม
กดอัปเดตไปก่อน
CC.
เพื่อดำเนินการต่อ เราจะถือว่าคุณยอมรับข้อกำหนดการใช้บริการดำเนินการต่อด้วยโทรศัพท์ปุ่มดำเนินการต่อด้วย
Google.
ปุ่ม
กดดำเนินการต่อด้วย Google ได้เลยนะคะ
บริการ
Google Play.
เลือกบัญชีเพื่อไปที่
M.
โอเค
ยืนยันอายุของ
CC.
กำหนดให้คุณยกเลิก ยืนยันปุ่ม
CC.
กำหนดให้ยืนยันอายุของ ยืนยันปุ่ม ยกเลิกปุ่ม
CC.
ยืนยัน ยืนยกเลิกปุ่ม
เรากดยืนยัน ไม่มีที่ให้ใส่
ดำเนินการต่อด้วย
Google.
ปุ่ม
Back icon.
เนื้อหาที่สร้างโดย
AI. Back icon. Main container. TTS. War.
สวัสดีโบกมือยินดีที่ได้รู้จักคุณ ผมชื่อซีซี เป็นเพื่อนที่มีอารมณ์ขัน และเป็นมิตร และเป็นผู้ช่วยที่เป็นประโยชน์ขยิบตา คุณสามารถถามผมเกี่ยวกับคำตอบ การแนะนำ คำแนะนำ กดค้างเพื่อพูด
Action input.
ปุ่ม กดค้างเพื่อพูด
เดี๋ยวลองดูนะ
คำขอสิทธิ์ขณะใช้แอป
CC. Back icon. TTS. War.
ปุ่ม สวัสดีโบกกดค้างเพื่อ
สวัสดีค่ะ
Action input.
กดค้างเพื่อพูด
มันจะได้หรือเปล่าเนาะ
Action input.
อินพุตการกระทำ
เดี๋ยวแล้วก่อนนะ
Default.
กดค้างเพื่อ สวัสดี กดค้างเพื่อพูด
ทำไมมันกดไม่ได้
เนื้อหาที่สร้างโดย
สวัสดีค่ะ
AI.
อาจไม่ถูกต้อง
ขออภัยที่คุณกดไม่ได้คุณกดอะไรที่ไม่ได้เหรอคะ
Back icon.
อุ้ย
อยากให้ผมช่วยอะไรคะ
Main container. TTS. War.
สวัสดีสวัสดีค่ะ
เดี๋ยว
มันกดไม่ สวัสดีค่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
Dislike. Research.
นึกว่ามัน
มันเป็นเพราะอะไรที่ผมสามารถช่วยเหลือคุณอย่างไรได้บ้างคะ มีวิธีแก้ปัญหานี้ได้ไหมคะ กดค้าง กดค้างเพื่อพูด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สบายดีไหมคะ มีอะไรให้ผมช่วยเหลือหรือคุยด้วยกันไหมคะ
อันนี้เป็นเสียงปริมดีนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะลองดูนะ ลองเล่นดู ประโยชน์ของกาแฟ
กาแฟมีประโยชน์มากมายค่ะ เรามาดูกันบ้างนะคะ 1. กระตุ้นสมอง กาแฟมีสารกาเฟอีนที่ช่วยกระตุ้นการทำงานของสมอง ทำให้คุณรู้สึกสดชื่นและตื่นตัวมากขึ้น และมีผลในการกระตุ้นความจำและอารมณ์ 2. ช่วยในการลดน้ำหนัก กาแฟมีสารกาเฟอีนที่ช่วยเพิ่มการเผาผลาญพลังงานในร่างกายทำให้คุณรู้สึกสดชื่นและมีพลังงานมากขึ้นซึ่งอาจช่วยในกระบวนการลดน้ำหนักได้
กาแฟมีประโยชน์มากมายค่ะเรามาดูกันบ้างนะคะกระตุ้นสมองกาแฟมีสารกาเฟอีนที่ช่วยกระตุ้นการทำงานของสมองทำให้คุณรู้สึกสดชื่นและตื่นตัวมากขึ้นและมีผลในการกระตุ้นความจำและอารมณ์ช่วยในการลดน้ำหนักกาแฟมีสารกาเฟอีนที่ช่วยเพิ่มการเผาผลาญพลังงานในร่างกายทำให้คุณรู้สึกสดชื่นและมีพลังงานมากขึ้นซึ่งอาจช่วยในกระบวนการลดน้ำหนักได้ประสิทธิภาพในการออกกำลังกายกาแฟมีสารกาเฟอีนที่ช่วยเพิ่มความตึงเครียดในระบบประสาทส่วนกลางทำให้คุณมีแรงจูงใจและประสิทธิภาพในการออกกำลังกายมากขึ้นลดความเสี่ยงของโรคการดื่มกาแฟอย่างสม่ำเสมออาจลดความ
3. ประสิทธิภาพในการออกกำลังกาย กาแฟมีสารกาเฟอีนที่ช่วยเพิ่มความตึงเครียดในระบบประสาทส่วนกลางทำให้คุณมีแรงจูงใจและประสิทธิภาพในการออกกำลังกายมากขึ้น 4. ลดความเสี่ยงของโรคการดื่มกาแฟอย่างสม่ำเสมออาจลดความเสี่ยงของบาดทะยักโรคเบาหวานโรคกระเพาะอาหาร
กดค้างเพื่อพูด
และโรคตับอื่นๆ
Action input.
เดี๋ยวเราแปลภาษาก่อน
OCR and translate.
5.
Input การกระทำ
ช่วยในกระบวนการย่อยอาหาร
Default.
เนื้อหาที่สร้างโดย
กาแฟมีสารกาเฟอีนที่ช่วย
Action input.
ข้อความ
กระตุ้นกระบวนการย่อยอาหารในกระเพาะอาหารทำให้อาหารย่อยได้ดีขึ้นและลดอาการท้องอืดได้
Text box.
6. ประสิทธิภาพในการทำงาน
แต่งนิยายให้หน่อย
แต่งนิยายให้หน่อย
กาแฟช่วยเพิ่มความตั้งใจและสมาธิในการทำงานทำให้คุณมีประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้น
Back icon. Main container. TTS. Main container.
7. ป้องกัน โรคต่างๆ
Back icon.
กาแฟช่วยลดน้ำหนักได้จริง
การดื่มกาแฟอย่างสม่ำเสมออาจ
Recreate.
ช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจโรคเอส
Main container. TTS. Word.
กาแฟ
เปรสโซ่โรคพาร์กินสันและโรคเกี่ยวกับสมอง
Like. Dislike. Research. Recreate.
กาแฟช่วยลด
Back icon.
8.
Main container.
กำจัดอนุมูลอิสระ กาแฟมีสารต้านอนุมูลอิสระ
TTS. Word.
กาแฟมี
ที่ช่วยลดอันตรายจากอนุมูลอิสระในร่างกาย
Scrolling mode. Default. Like.
9. สร้างความสดชื่น
Dislike.
กาแฟช่วยเพิ่มความรู้สึก
OC.
ไม่ชอบ
สดชื่นและมีความสุขในชีวิตประจำวัน
Default. Research. Recreate.
แต่อย่าลืมว่าการดื่มกาแฟ
สร้างใหม่
Default.
ควรเป็นสม่ำเสมอและไม่เกินปริมาณที่เหมาะสมนะคะเพื่อให้ได้
กาแฟช่วยลดน้ำหนักได้จริงกาแฟช่วยลดความกาแฟช่วยกระตุ้นแต่งนิยายให้หน่อย
Text box.
ประโยชน์ที่ ดีที่สุดจากกาแฟ
Action send.
อันนี้เพิ่งลองเล่น
แน่นอนค่ะ ผมยินดีที่จะช่วยแต่งนิยายให้คุณค่ะ คุณมีไอเดียหรือเรื่องราวที่อยากให้ผมช่วยแต่งไหมคะ หรือถ้าคุณต้องการคำแนะนำในการเขียนนิยายหรือการสร้างตัวละครก็บอกมาได้เลยค่ะ
เนื้อหาที่สร้างโดย
AI.
อาจไม่ถูกต้อง ข้อความ
Text box.
คืออะไร
เนื้อหา
อ่ะ
Back icon.
ปุ่มเนื้อข้อการสร้างตัวละครที่น่าสนใจสำหรับนิยายคุณมีเคล็ดลับอะไรบ้างที่ช่วยให้ตัวละครดูน่าสนใจและมีชีวิตชีวามากขึ้นได้หรือไม่ครับ ข้อความ
Text box.
คือมันเป็นเสียงผู้หญิงนะ แต่ว่ามันพูดแบบนี้ อ่ะ เราบอกเนาะ
แน่นอนค่ะ เรื่องผีเป็นหัวข้อที่น่าสนใจและน่าตื่นเต้นมากเลยนะคะ ก่อนที่ผมจะเริ่มเล่าเรื่องผีให้คุณฟังผมอยากถามว่าคุณชอบเรื่องผีแบบไหนคะ เช่นเรื่องผีสยองขวัญเรื่องผีคลาสสิกเรื่องผีแฟนตาซี เป็นต้นหรือถ้าคุณมีเรื่องราวหรือประสบการณ์เกี่ยวกับผีในชีวิตจริงก็สามารถบอกผมได้เลยค่ะ แล้วเริ่มเล่าเรื่องผีสยองขวัญกันเลยค่ะ มีเรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในช่วงเวลาที่ฉันอยู่ในสถานที่ที่เรียกว่า หา บ้านสยองขวัญ ซึ่งเป็นบ้านที่ถูกทิ้งว่าร้างมานานหลายปีแล้ว ว่ามีข่าวลือว่ามีเหตุการณ์ผีปรากฏตัวอยู่ในบ้านนี้ และไม่มีใครกล้าเข้าไปในบ้านนั้นเลยเนื่องจากความหวาดกลัวที่แพร่หลายเกี่ยวกับสิ่งที่อาจเกิดขึ้นในนั้น ฉันและกลุ่มเพื่อนๆตัดสินใจที่จะสำรวจบ้านสยองขวัญนี้เราเข้าไปในบ้านด้วยความตื่นเต้นและความกลัวที่ระลึกถึงเรื่องราวที่เคยได้ยินมาก่อนหน้านี้ เมื่อเราเข้าไปในบ้านความมืดและความเงียบสงบทำให้เรารู้สึกเหมือนกับเราไม่ได้อยู่ในโลกที่เราคุ้นเคยอีกต่อไป แต่เราก็เดินต่อไปเราได้ยินเสียงกระแสลมที่ผ่านที่ห้องเก่าๆและเสียงกระโจนของประตูที่เปิดปิดอยู่และมีเสียงเพลงที่เล่นอยู่จากไม่ทราบว่ามาจากไหน เมื่อเราเดินไปในห้องนอนของบ้านอากาศเย็นเป็นพิเศษและมีกลิ่นของเครื่องสมุดเก่าที่หอมอยู่ทั่วทั้งห้อง แต่ที่น่าสะพรึงกลัวกว่านั้นคือเราได้เห็นภาพของหุ่นตุ๊กตาที่เคลื่อนไหวอยู่ในมุมห้องโดยไม่มีใครได้เล่นหุ่นตุ๊กตานั้น เรารู้สึกตื่นเต้นและกลัวพร้อมกันแต่กลับไม่สามารถหันหลังกลับไปเดินออกจากบ้านได้เหตุผลที่ไม่รู้คืออะไรและเราเริ่มรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่ตามเราไปตลอดเวลาเสียงกระทบคำพูดที่กระฉับกระเฉงและความรู้สึกว่ามีสิ่งต่างๆที่มองไม่เห็น เราได้รู้สึกว่าเราต้องหาทางออกจากบ้านนี้
เดี๋ยวขอลองปัดดูก่อนนะคะ
ข้อความ
โดยเร็วที่สุดแต่เราต้องเผชิญกับอุปสรรคต่างๆในการหาทางออกสิ่งที่เราพบอีกอย่างหนึ่งคือห้องที่มีกระจกใหญ่ที่มองเห็นตัวเราและสิ่งต่างๆที่มาตามเราแต่เมื่อเราลอง
แล้วเริ่ม เล่าเรื่องผีสยองขวัญแน่นอนค่ะเรื่องเป็นข้อที่น่าเล่าเรื่องผี แน่นอนแบบ ประโยชน์ สวัสดีค่ะขออภัยที่มันกดสวัสดี สวัสดี
Or.
เข้าไปในห้องนั้นเรากลับพบว่า
Q.
สวัสดีมันกดไม่
ไม่มีทางออกอีกต่อไป
สวัสดีมันกดสวัสดีสวัสดี
เราต้องพยายามหาทางออกจากบ้านสยอง
Back.
ขวัญนี้และเผชิญ
Q text box.
มันกดไม่สวัสดีค่ะ
หน้ากับความเป็นไปไม่ได้ที่มีอยู่ภายใน
สวัสดี
Or.
บ้านแต่มันจะเป็นอะไรกันแน่นะคะ
Back icon. Main container. Action send.
จบเรื่องผีสยองขวัญนี้แล้วค่ะ
Back. Main. TTS. Space.
หวังว่าคุณจะชอบเรื่องราวนี้ค่ะแต่อย่าลืมว่า
Or.
สวัสดี
เป็นเพียงเรื่องราวที่แต่ง
ยินดีที่ได้รู้จักคุณผมสวัสดีค่ะ สวัสดีโบกมือสวัสดีค่ะมันกด
Main. Back icon. Main container. Back.
เนื้อหาที่สร้างโดย
A. Action send. Q text box.
สวัสดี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 
TTS.
ถ้าเรากดตรงนี้
Or.
สวัสดีโบกมือยินดี
TTS. Main container. Back icon. Q text box.
อ๋อ
สวัสดีค่ะสบายดีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสบายดีไหมคะมีอะไรให้ผมช่วยเหลือหรือคุยด้วยกันประโยชน์ของกาแฟ กับแต่งนิยายแน่เล่าเรื่องผีแน่นอนค่ะเล่าเรื่องแล้วเรื่อง
Dislike. Research. Recreate.
บ้านสยองขวัญคือสถานที่อย่างไรทำไมไม่มีใครกล้าเข้าไปในบ้านสยองขวัญ ผู้เขียนเล่าว่าได้เห็นอะไรในบ้านสยองขวัญบ้าง
Q text box.
มาเดี๋ยวเราจะลองให้มันแต่งนิยายดู เราก็จะลองดูนะคะ รอมันก่อนนะมันจะแต่งได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ มันน่าจะกำลังแต่งเห็นเสียง talkback มันได้ยินเสียง talkback มันดังเต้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 งนะคะ
ข้อความ
Text box.
แน่นอนค่ะดีใจที่ได้รับโอกาสที่จะช่วยเติมเต็มเรื่องราวของนิยายเล่ห์ลวงรักที่มีนางเอกชื่อพิมและผู้ชายชื่อภากรค่ะเรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อพิมหญิงสาวที่มีความสามารถพิเศษในการใช้เวทมนต์เล่ห์แต่เธอใช้พลังนี้เพื่อทำความดีและช่วยเหลือผู้คนโดยเฉพาะผู้ที่เป็นอยู่ในสถานการณ์ยากลำบากในหนึ่งในวันหนึ่งพิมได้พบกับภากรผู้ชายหนุ่มที่มีความสามารถในการอ่านความคิดซึ่งเขามีเสน่ห์และกล้าหาญพวกเขาได้พบกันในเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเมื่อพิมใช้เวทมนต์เล่ห์เพื่อช่วยเหลือภากรจากอันตรายภากรก็รู้สึกกระตือรือร้นและประทับใจกับพิมเรื่องราวกลายเป็นเล่ห์ลวงรักของพิมและภากรเมื่อพวกเขาได้มีช่วงเวลาที่ใกล้ชิดกันมากขึ้นพิมรู้สึกว่าภากรเป็นคนที่เข้าใจและสนใจในตัวเธอจริงๆในขณะที่ภากรก็รู้สึกว่าพิมเป็นคนที่มีความพิเศษและเป็นกำลังใจให้เขาได้มีความกล้าหาญมากขึ้นแต่เรื่องราวไม่ได้ง่ายเสมอไปเมื่อพวกเขาต้องเผชิญกับอุปสรรคและความเสี่ยงที่อาจทำให้เกิดความเสียหายในความสัมพันธ์ของพวกเขาพิมและภากรจะต้องใช้พลังและความกล้าหาญของตนเองในการเอาชนะอุปสรรคเหล่านี้และค้นพบความรักที่แท้จริงในที่สุดเรื่องราวเล่ห์ลวงรักจะเป็นการสร้างความรักและความเชื่อมั่นในตัวเองและการรับมือกับอุปสรรคในชีวิตพิมและภากรจะพบกับการผจญภัยที่น่าตื่นเต้นและการพัฒนาตัวเองในทุกๆมุมมองหวังว่านิยายเล่ห์ลวงรักนี้จะทำให้คุณตื่นเต้นและติดตามเรื่องราวของพิมและภากรไปพร้อมกับการเผชิญหน้ากับเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นและน่ารักนี้ค่ะ
<laughs> อันนี้คิดชื่อเองนะคะทุกคน โอเคค่ะ แอปนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองคุย
Q.
แต่งนิยายให้หน่อยเรื่องแล้วเริ่มเล่าเรื่องผีเล่าเรื่อง
Space.
กลับปุ่มเนื้อหาที่สร้างข้อความแล้วเริ่มเล่าเรื่องผีเล่าและ
Q.
แต่งแน่นอน
Like. Dislike. Research.
ภากรเรื่องราวพิมพ์ใช้เวท
Left ING.
ปุ่มพบกับบอท
English tutor lane high.
นักให้คารุสวัสดีจักรวาลเครื่องช่วยตั้งชื่อสวัสดีค่ะเพื่อนคุย
Maria.
สวัสดีผู้ช่วยเขียนโทษ
Right ING.
แชท
Left I.
พบกับบอท
English.
นักให้คาเครื่องเพื่อนโทษ
Right. Right.
แชท
Left ING.
พบกับบอท
มันหายไปไหนแล้ว
หน้า
Left ING.
แชท
Right ING sec. Right.
นำแท็บซอฟต์แวร์และไบรัสมีอะไรใหม่อัปเดตอัปถอนการติดตั้งอัปเดต
Spring. S.
อัปเดต
เอ้าทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ
ถอนการติดตั้งโฆษณาถอนการติดตั้งยกเลิกยืนยันโดย
Play Protect.
100
CC.
เพื่อนที่คอยช่วยคุณยืนยันโดยยกเลิกยืนยันโดย
Play Protect.
แต่เราให้มันช่วยหาสรรพคุณหรือว่าอะไรอีกนะคะทุกคนจะลองเปิด
CC. Back icon. Bing. TTS. Or.
แน่
Like. Dislike. Research.
ภากรเรื่องราวในนิยายข้อความ
Text box.
พิมพ์ใช้เวทมนต์เล่เพื่อทำอะไรเรื่องราวข้อความเนื้อหาที่สร้างโดย
AI. Back icon.
เนื้อหาข้อ
Back. Left ING.
พบกับบอท
English.
นักเล่าเรื่องให้คารุสวัสดิ์เครื่องช่วยตั้งชื่อเพื่อนผู้ช่วยโทร
C. Right I. Right I.
แชท
Left IN.
แชทพบกับบอทแชทพบกับบอท
Left ING.
แชท
Right I. Right I. C.
โทรเรียนสวัสดีผู้ช่วยเขียนเพื่อนเครื่องให้นักเล่าเรื่อง
English.
พบกับบอท
Left.
แชท
Left.
ปิด
Left ING. Settings page avatar.
ปุ่ม
Downward Portica. At CC.
ห้ามแก้ไขโปรไฟล์แต่
CC.
กับ
เดี๋ยว
Left.
แชท
Right I.
เอ๊ะมันหายไปไหนแล้วล่ะ
ผู้เพื่อเครื่องให้ค่ะนักพบกับบอท
Left.
แชท
Right I.
แชท
Right I. Right I N. H T.
คัดลอกการแชร์ใกล้เคียงพี่หลอดเล็ก
Right I N G.
ปุ่ม
C C.
โทเตอเรียนผู้ช่วยเขียนเพื่อนคุยเครื่องช่วยตั้งให้คารุสนักพบ
Left.
แชท
Right. C C.
ไฟกลับปุ่ม
Play Store.
เปิดเปิด
1 U.
แอบหน้าที่3จาก
Keyboard.
ค้นหา
CC. CC. Back icon. Main TTS. More.
แน่นอนค่ะ
Like. Dislike. Research. Recreate.
ภากรมีความเรื่องราวในนิยายเล่ห์ลวงพิมพ์ใช้เวทข้อความ
Back icon.
เนื้อหาเรื่องภากรแน่นอนค่ะดี
More. TTS.
ปุ่ม
Main container.
ภาชนะหลัก
Back icon.
ปุ่มแล้ว
Q.
แต่งนิยายให้หน่อยเรื่องเล่ห์ลวงแล้วเริ่มเล่าเรื่องผีสยองขวัญกันเลยค่ะเล่าเรื่องผีแน่นอนเล่าเรื่องผีแน่นอนค่ะแต่งนิยายให้กาแฟมีประโยชน์ขอสวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีสวัสดี
More. TTS.
ปุ่ม
Main container. Back icon.
ปุ่มสวัสดีโบกมือ
More.
ล้างบริบทเสียงภาษาไทยภาษาไทย
CC. Odd avatar.
ปุ่ม
Right ING.
ปุ่มล้างบริบทล้างเสียงภาษาไทยล้างบริบท
Left ING.
ปุ่ม
Back I. TT.
สวัสดีสวัสดีมันกดสวัสดีข้อความ
Text box.
สวัสดีสวัสดีกาแฟมีประโยชน์แน่นอนเล่าแล้ว
Q.
แต่แน่นอนค่ะดีใจที่ข้อความ
Text box.
ล้างบริบทแล้วแน่นอนค่ะดีใจที่ล้างบริบทแล้วข้อความเนื้อหาที่
Back icon.
ปุ่ม
Main container.
ภาชนะหลัก
Default. TTS.
ปุ่ม
Main container. T.
แน่นอนล้างบริข้อความ
Back icon.
เนื้อหาที่สร้างข้อความแน่นอน
Q.
แต่แล้วเริ่มเนื้อหาที่สร้างโดยเนื้อหาที่สร้าง
Back icon.
เนื้อข้อความ
Text box.
แล้วเริ่มเล่าเรื่องผีสยองขวัญกันเลยเล่าเรื่องผีสยองขวัญ
Main container. TTS. More.
แน่นอนเล่าเรื่องแล้วเริ่ม
Q.
แต่แน่นอนค่ะข้อความ
Text box. Back. Main container.
แชท
Left ING.
แชท
Right IN. Right IN. CC.
ไฟฟ้าแรงสูงแน่นอนค่ะดีใจที่ได้รับโอกาสที่จะ
Right ING.
ปุ่ม
Right ING sec.
ปุ่มขวา
ING.
วินาที
Right ING.
ขวาโทเตอร์ผู้ช่วยเขียนครับเพื่อนคุยรถเครื่องช่วยตั้งชื่อสวัสดีให้คารุสวัสดีนักเล่าเรื่องสวัสดีพบกับบอท
Left ING.
ปุ่มพบกับบอท
มันงงๆ
Left I.
พบกับบอทสร้างควิส
F.
นักคุยกาแฟ
F.
ผู้วางแผนงานโค้ชฟิตเนสสวัสดีค่ะหน้าหลัก
Left ING.
พบนักให้แชท
Left ING.
แชท
Right IN.
แชทพบ
English tutor lane hot. CC.
ผู้ช่วยเขียนทักทายต้องการความช่วยเหลือในการเขียนรีวิวร้านอาหารเพื่อนคุย
Maria.
เครื่องช่วยตั้งชื่อสวัสดีค่ะ
CC.
ให้คารุนักเล่าเรื่องสวัสดีครับฉันเป็นผู้เชี่ยวชาญในการเล่าเรื่องราวครับกำลังเครื่องช่วยตั้งชื่อสวัสดีค่ะเพื่อนคุย
Maria.
เนื้อหาที่สร้างโดยข้อความสวัสดีค่ะ
More. TT.
เพื่อนคุย
Back icon.
เนื้อหาที่สร้างโดย
AI.
ข้อความ
Text.
สวัสดีค่ะ
More.
เพื่อนคุย
Back up.
เนื้อหาที่สร้างโดยข้อความสวัสดีค่ะฉันเป็นเพื่อนของคุณมาริอาวันนี้คุณอยากแชร์อะไรกับฉันบ้างคะฉันจะปรับปรุงทักษะการแก้ปัญหาของฉันได้อย่างไรให้คำแนะนำเกี่ยวกับการรักษามิตรภาพช่วยฉันสร้างแผนออกกำลังกายหน่อยข้อความเนื้อหาที่สร้างโดย
Back icon.
ปุ่ม
T. More.
สวัสดีค่ะข้อความ
Text box. I did not understand your message.
ประโยชน์ เดี๋ยว
Voice input. Next language.
ป้อนข้อมูลด้วยเสียง
ประโยชน์ของมะนาว
ลบประโยชน์ของ
Actions.
มะนาว
Text.
เนื้อหาที่สร้างโดย
AI.
ข้อความการบริโภคมะนาวจะช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคอะไรบ้างสารต้านอนุมูลอิสระที่อยู่ในมะนาวช่วยป้องกันโรคอะไรได้บ้างมะนาวมี
Recreate.
ประโยชน์ต่อร่างกายอย่างไรบ้าง
Research. Dislike. Like.
มะนาวประโยชน์ของมะนาวมะนาวมีประโยชน์มากมายเลยค่ะ เช่น มะนาวมีวิตามินซีสูง ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันในร่างกาย และช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลายชนิด นอกจากนี้ มะนาวยังมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยป้องกันความเสียหายจากอนุมูลอิสระในร่างกาย และยังช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจและเบาหวานด้วยค่ะ น่ายิ้มตายิ้ม สวัสดีค่ะ ฉันเป็นเพื่อนของคุณ มาริอา
More.
ปุ่ม
TTS.
ข้อความ
Text box.
ป้อนข้อมูลด้วยเสียง
วิธีการทำขนมเบื้อง
แผ่นเว้นวรรคโตองลบ
Deleted.
มะนาวมีประโยชน์
Dislike. Enter. Action sent.
ปุ่มเนื้อหาที่สร้างโดย ข้อความ
Text box.
การวิธีการทำขนมเบื้อง การทำขนมนั้นมีหลายวิธีและเทคนิคในการทำแต่วิธีเบื้องต้นสำหรับการทำขนมคือดังนี้ค่ะเตรียมส่วนผสมโดยใช้วัตถุดิบตามสูตรที่ต้องการอาทิเช่นแป้งสาลีน้ำตาลทรายไข่น้ำมันพืชผงฟูนมข้นหวานเป็นต้นผสมส่วนผสมทุกอย่างเข้าด้วยกันในชามหรือถ้วยแล้วคนจนเนื้อเข้ากันเตรียมเครื่องปรุงรสตามชอบเช่นผลไม้สดหรือแห้งถั่วช็อกโกแลตหรือน้ำตาลทรายสีต่างๆตั้งเตาอบที่อุณหภูมิที่ต้องการและเตรียมพิมพ์ที่ใส่ขนมนำส่วนผสมที่ผสมเข้าด้วยกันไว้มาใส่ในพิมพ์แล้วใส่
Like.
การทำขนมนั้นมีหลายวิธีและเทคนิคในการทำแต่วิธีเบื้องต้นสำหรับการทำขนมคือดังนี้ค่ะเตรียมส่วนผสมโดยใช้วัตถุดิบตามสูตรที่ต้องการอาทิเช่นแป้งสาลีน้ำตาลทรายไข่น้ำมันพืชผงฟูนมข้นหวานเป็นต้นผสมส่วนผสมทุกอย่างเข้าด้วยกันในชามหรือถ้วยแล้วคนจนเนื้อเข้ากันเตรียมเครื่องปรุงรสตามชอบเช่นผลไม้สดหรือแห้งถั่วช็อกโกแลตหรือน้ำตาลทรายสีต่างๆตั้งเตาอบที่อุณหภูมิที่ต้องการและเตรียมพิมพ์ที่ใส่ขนมนำส่วนผสมที่ผสมเข้าด้วยกันไว้มาใส่ในพิมพ์แล้วใส่เครื่องปรุงรสตามชอบลงไปนำพิมพ์ที่ใส่ส่วนผสมแล้วเข้าอบในเตาอบตามเวลาและอุณหภูมิที่กำหนดจนขนมสุกกรอบเมื่อขนมอบเรียบร้อยแล้วให้นำออกมาให้เย็นสักครู่แล้วนำมาเสิร์ฟหรือเก็บไว้ใช้ภายหลังหวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์และช่วยให้คุณทำขนมได้ง่ายขึ้นนะคะน่ายิ้มตายิ้ม
Like. Dislike. Research.
ปุ่ม
ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
BTN Club.
วิธีการทำขนม
Google search. BTN more. Google.
ดิว
โอ้โห มันเข้ามาในนี้
เนื้อหาที่ข้อความ วิธีการเลือกเครื่องมีเทคนิคการทำขนมอย่างอื่นที่แตกต่าง วิธีการเลือกเครื่องปรุงรสที่เหมาะกับขนมมีอย่างไรบ้าง มีเทคนิคการทำขนมอย่างอื่นที่แตกต่างจากวิธีเบื้องต้นไหม
เรากด
Back icon.
เพื่อนคุย
Maria at CC.
เนื้อหาที่สร้างโดย
A.
ใช่ค่ะ นอกจากวิธีเบื้องต้นที่ได้กล่าวมาแล้ว ยังมีเทคนิคการทำขนมอย่างอื่นที่ต่างกันไปอีกด้วย เช่น การเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมก่อนเริ่มทำ โดยเตรียมส่วนผสมทุกอย่างไว้ก่อน และเตรียมเครื่องมือที่ใช้ในการทำขนม เช่น ช้อน ถ้วยตวง พิมพ์ ปลายาน้อยลอปลายาน้อย การใช้เครอสระเอ
Like.
ใช่ค่ะ นอกจากวิธีเบื้องต้นที่ได้กล่าวมาแล้ว ยังมีเทคนิคการทำขนมอย่างอื่นที่ต่างกันไปอีกด้วย เช่น การเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมก่อนเริ่มทำ โดยเตรียมส่วนผสมทุกอย่างไว้ก่อน และเตรียมเครื่องมือที่ใช้ในการทำขนม เช่น ช้อน ถ้วยตวง พิมพ์ ปลายาน้อยลอปลายาน้อย การใช้เครื่องผสมหรือเครื่องนวดในการผสมส่วนผสมเพื่อให้เนื้อของขนมเป็นฟูมากขึ้น การใช้เครื่องอบไอน้ำหรือเครื่องอบแบบสมัยใหม่เพื่อให้ขนมอบสุกกรอบชั่วคราวและไม่พลาดการใช้เวลาและอุณหภูมิที่เหมาะสม
มันตอนแรกมันเหมือนมันจะอ่านไม่ครบแล้วเราต้องปัดมาดูใหม่
การใช้วิธีการผสมแบบเทคนิคสำหรับขนมบิสกิตซึ่งมีขั้นตอนการผสมและการเตรียมส่วนผสมที่ต่างกันไปจากขนมอื่นๆ
โอเค
การใช้วิธีการผสมแบบเทคนิคสำหรับขนม
ก็จะมีประมาณนี้นะคะทุกคน
เนื้อหาที่สร้างโดยข้อวิธีการเตรียมวัตถุวิธี
เดี๋ยว
Research.
วันหลังจะมาทำ
Like.
การทำวิธี
คลิป
ประโยชน์
เกี่ยวกับแอปนี้ต่อนะคะ
เครื่อง เนื้อหา การทำขนมนั้นมีหลายวิธีและเทคนิคในการทำแต่วิธีเบื้อง
ยังเล่นไม่ถูกเท่าไหร่
Left ing.
ปุ่มแช่
Right I. Right. C.
เพื่อนคุย
Maria. CC.
ไฟฟ้าแรงสูง เพื่อนคุยโทเตเรียน ผู้ช่วยเครื่องช่วยไอคารุสนักเล่าเรื่อง สวัสดี
English tutor lane hot.
พบกับบอท
Left ing.
ปุ่ม พบกับบอท
Left ing.
ปุ่ม
CC.
แบบล่าสุดปิด
โอเคค่ะ บ๊ายบาย